สวัสดีคุณผู้ชมและเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆทำน้ำสุกี้ค่ะ งาขาวนะคะ ใส่เยอะหน่อยเพราะว่าเราจะโม่แล้วก็ลอยนะ ส่วนหนึ่งเราจะเอาไปโม่ผสมลงไปในน้ำสุกี้ แล้วนำไปผัดให้สุก ส่วนหนึ่งเราจะเอาโรยลงไปนะคะ ล้างก่อนนะคะ งาถ้าเราไปนำไปล้างน้ำก่อนเอามาคั่วเนี่ยเขาจะเปื่อยกรอบยุ่ยอร่อยมากเพื่อนๆ อร่อยเลยค่ะ เคี้ยวง่ายด้วยไม่เหนียว ไม่เหนียวเลยไม่เหมือนเราเอางาที่จากถุง ลงไปคั่วไม่เหมือนกัน ความยุ่ยไม่เหมือนกัน เราไม่ใช้กระเทียมดองนะคะ เราใช้เพียงน้ำนะ แต่ละคนมีคนละสูตรนะคะเพื่อนๆ เราจะใช้เป็นกระเทียมสด1 กรัมกับอีกหน่อยหนึ่ง1 กรัมเต็มๆกับอีกหน่อยหนึ่ง โขลกทั้งเปลือกค่ะ กระเทียมไทย กระเทียมที่มีเปลือกแข็งเพื่อนๆเอาออกบ้างก็ได้ แต่ถ้าเป็นกระเทียมแบบนี้เปลือกเขาบางๆเนี่ยมันจะหอมเพื่อนๆ เราจะนิยมเราจะชอบนะสำหรับส่วนตัวเรานะ เราจะชอบถ้ามันเป็นเปลือกบางๆเนี่ยว่าหอมดีใส่ลงไปค่ะ เพื่อนๆกลัวแข็งกลัว อาจจะเคี้ยวโดนนะก็ให้เอาออกนะคะ เก็บออกนิดหน่อย กระเทียมที่เราโขลกแล้ว โขลกเพื่อให้เราหาเปลือกแข็งออกได้ง่ายนั่นเองค่ะ ตรงไหนที่ว่าเพื่อนๆดูว่าเปลือกมันแข็งก็ออกค่ะ ใครที่ไม่ชอบก็หลังจากเราโขลกแตกแล้วเราก็เก็บเอาเปลือกออกนะแต่ของเราใช้ได้เลย พริก ความเผ็ดอยู่ที่เราต้องการค่ะของเราจะมีพริกใหญ่ผสมหน่อยจะไม่เผ็ดเยอะ มีพริกจินดาอยู่นิดหน่อยใส่ลงไปความเผ็ดอยู่ที่เรา ชอบเผ็ดมากก็พริกขี้หนูใส่เข้าไปเพิ่มก็ได้ค่ะเพื่อนๆทำเยอะหน่อยค่ะเก็บได้ทานนาน เท่านี้ถั่วลิสงประมาณ1 ทัพพีค่ะอย่าใส่เยอะเกินนะคะมันจะข้นเกินนะ ถั่วลิสงที่เราคั่วเนี่ยนะคะ1 ทัพพีค่ะ1 ทัพพี ใส่งาคั่วไปอีกทัพพีครึ่ง ร้อนร้อนเดี๋ยวก่อน ใส่งาที่เราคั่วลงไปทัพพีครึ่งนะคะ ตักอย่างนี้เลยนะตักเต็มนะ1 ครั้งกับอีกครึ่งหนึ่งนะคะ ทัพพีครึ่ง ส่วนที่เหลือเราก็จะเอาใส่ในกระป๋องไว้ใส่ในขวดโหลไว้เวลาเราผัดสุกี้หรือว่าเราต้มสุกี้เราก็ตักอันนี้โรยเข้าไปหลังจากที่เราใส่น้ำจิ้มแล้ว เขาจะกรอบมากเพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวนะเราให้ดูนะ ดูทางไหนดูทางนี้อันนี้เห็นไหมคะชัดไหม แบบนี้นะเพื่อนๆนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ดูความแตกต่างระหว่างงาแช่กับงาไม่แช่ อันนี้คืองาที่เราล้างเมื่อกี้ ดูนะคะ จะยืดแตกอย่างนี้เลยค่ะ ส่วนงาที่เราเอาลงไปคั่วเลยมีเหมือนกันนะเดี๋ยวก่อนให้ดูอันนี้จะเปื่อยมากแล้วยุ่ยมาก ส่วนงาตัวนี้ นี่เราคั่วทำอะไรหนอเราลืมไปแล้ว อุ้ยแม่เดี๋ยวคว่ำ งาตัวนี้ไม่รู้คั่วใส่อะไรลืมละ อันนี้เมื่อสัก2 วันก่อนไม่รู้ใส่อะไรลืม อันนี้คืองาจากถุงแล้วก็เทลงไปเลยค่ะ อันนี้เขาจะแข็งมากนะคะเพื่อนๆอันนี้คือเทจากถุงแล้วไปคั่วนะ มันจะมีความแตกต่างหน่อยหนึ่งนะคะไม่ขาดอะค่ะบีบยังไงก็ไม่แตก บีบยังไงก็ไม่แตกอันนี้คืองาที่ไม่ได้ล้าง เราเทจากถุงเขย่าฝุ่นแล้วเราก็เอาไปคั่วเลย ไม่รู้วันนั้นใส่อะไรก็ไม่รู้ลืมละส่วนงาที่เราเอาผ่านน้ำหรือว่าล้างน้ำเนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ เขาจะยุ่ยมากเลยโดยที่เราไม่ต้องอะไรมากมายเลยค่ะเนี่ยเขาจะกรอบแบบ เปื่อยดีเหลือเกิน กรอบแบบเปื่อยๆเลยค่ะ ลองดูนะคะ ความแตกต่างเขามีนะเพื่อนๆนะ อันนี้เวลาเราโรยในขนมไม่ว่าจะเป็นถั่วแปบหรือขนมอะไรที่เกี่ยวกับงาของแคงกะทิสดนี้ค่ะให้ทำอย่างนี้ ล้างน้ำก่อนแล้วก็ไปคั่วอร่อยมากแต่ถ้าเอาในถุงไปคั่วเลยจะเหนียวเหนียว อันนี้วันนั้นไม่รู้ใส่อะไรไม่รู้ลืม ต่อค่ะ ต่อน้ำสุกี้นะ น้ำส้มสายชูนะเพื่อนๆน้ำส้มสายชูนะคะน้ำส้ม ใส่น้ำส้มไปสัก เกือบแก้วกาแฟนะเกือบแก้วกาแฟนะคะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะแก้วกาแฟนี้เป็นใบเล็กนะเพื่อนนะ ใส่ลงไป ใส่น้ำเปล่าลงไปสองแก้วครึ่ง ใส่น้ำกระเทียมดองกะแก้วกะครึ่งแก้วค่ะ ถ้าไม่ชอบไม่ต้องใส่นะไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะ เพราะว่าอันนี้เขาจะมีความหวานอีกอย่างหนึ่งนะไม่เหมือนน้ำตาลนะมันจะหวานแบบ ขันทศกรเนาะหวานแบบดีน้ำตาลเขาเรียกดีน้ำตาล แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายไปประมาณ1 ทัพพีนะคะ เรากะเอานะเรากะเอานะ1 ทัพพีประมาณนี้ ซอสพริกอีกนิดหน่อย ซอสพริกไม่ต้องเยอะค่ะ กะสัก1 ทัพพี บีบลงไปเลย1 ทัพพีแค่นี้ค่ะแล้วก็ไปปั่นให้ละเอียด อย่าเพิ่งใส่เกลือ เดี๋ยวเราค่อยมาชิมแล้วใส่เกลือทีหลังปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ แล้วนำไปตั้งไฟค่ะ ไฟอ่อนนะคะเคี่ยวให้เดือดสักพักหนึ่ง เคี่ยวไฟอ่อนให้เขาเดือดอยู่สักพักหนึ่งค่ะจะเก็บได้นานเพื่อนๆ แค่นี้ค่ะเสร็จแล้ว เราเคี่ยวได้ระดับหนึ่งแล้วเนาะเราเคี่ยวได้พักหนึ่งแล้วเนาะ ดีแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำสุกี้ แบบนี้เราเก็บได้หลายวัน พอเราจะทานเราก็ทำแบบนี้ค่ะ ตักออกมาต่างหาก แล้วก็มาโรยงานะคะ อย่างนี้เย็นดีแล้วเราก็เอาฝาปิดไว้ หรือว่าเพื่อนๆจะใส่ถุงเข้าตู้เย็นก็ได้ อยู่ได้หลายวันค่ะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ